สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละมุดตุ้มทอง อายุ 51 ปี ความพิการทางการได้ยินและสื่อความหมาย ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไปค่ะ ได้มาทำงานที่นี่ ดิฉันมีความเครียด สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บป่วยบ่อย หลังจากได้ทำงานสภาพทางครอบครัวดิฉันดีขึ้น มีสังคมและมีเพื่อนร่วมงานที่ดี และดิฉันได้ออมเงิน เพื่อจะได้มีเงิน ใช้ในยามฉุกเฉิน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีความเครียดและมีความสุขมากค่ะ คุณค่าที่ได้รับดิฉันภูมิใจที่ได้ทำงานมีรายได้ประจำเป็นของตัวเอง และสังคมยอมรับมากขึ้น และได้ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกศิราหวังทรัพย์นะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งเราเป็นหน่วยบริการปฐมภูมินะคะในการ บริการปฐมภูมิในการช่วยเหลือแล้วก็คัดกรองดูแลประชาชนก่อนที่จะถึงหน่วยบริการต่อไปนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยกันทั้งหมดอยู่ 8 คนนะคะ จะมีพยาบาล 2 คนนักวิชาการสาธารณสุข 2 คน เจ้าหน้าที่ทันตสาธารณสุขนะคะ 1 คน บันทึกข้อมูล 1 คน พนักงานบริการทั่วไป 1 คน แล้วก็ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยอีก 1 คน นอกจากนี้นะคะเราจะมีผู้พิการที่ปฏิบัติงานในรพสตอาโพนของเราอีก 1 คนนะคะ ก็คือคุณละมุดตุ้มทองสำหรับกรอบงานของคุณละมุดตุ้มทองนะคะ คุณละมุดตุ้มทองจะมีหน้าที่ในการเป็นตำแหน่งของพนักงานบริการทั่วไปนะคะ มีหน้าที่ในช่วยเหลือเราในเรื่องของการบริการคนไข้ช่วยคัดกรอง แล้วก็ดูแลผู้รับบริการที่เข้ามารับบริการในรพสตอาโพนแห่งนี้นะคะ นอกจากนี้จะช่วยเหลือในเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำความสะอาดดูแล รักษาความสะอาดในหน่วยบริการ รวมถึงการเตรียม ในบางช่วงที่ต้องเตรียมอาหารให้คนไข้นี้ก็ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะค่ะ แนวทางในการพัฒนาคนพิการในหน่วยงานของเรานะคะ ก็จะมีในเรื่องของการเสริมทักษะในด้านการบริการต่างๆ ที่โดยมีเจ้าหน้าที่ในหน่วยบริการ เช่น น้องพยาบาล เจ้าหน้าที่ทันตะ แล้วก็นักวิชาการสาธารณสุขเป็นบุคคลที่ช่วยสอนงานให้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการทำงานร่วมกันในชุมชน เช่นในเรื่องของการออกเยี่ยมบ้าน ก็จะพาคุณละมุดไปด้วย เป็นการฝึกทักษะไปในตัวนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่คุณละมุดมีปัญหา สามารถที่จะสอบถามได้ตลอดเวลา แล้วก็จะมีในเรื่องของการร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ ในเรื่องของการมีคนพิการเข้ามาร่วมทำงานกับเราในหน่วยบริการของเรานะคะ มีผลดีมากมายเลย เรื่องของการเพิ่มศักยภาพการบริการ เริ่มตั้งแต่การคัดกรองในเรื่องของการช่วยคัดกรองดูแลคนไข้นะคะ ที่ในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน การช่วยเจ้าหน้าที่ การร่วมปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งแต่ก่อนที่เราจะมี อาจจะมีข้อสิ่งที่ต้องปรับปรุง เช่นในเรื่องของความสะอาด เรื่องของการบริการที่เราไม่ทันท่วงที ทีนี้การที่มีผู้พิการเข้ามาร่วมกับเรา สามารถช่วยเราในเรื่องของการปฏิบัติงาน
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน ที่ให้โอกาสและจ้างงานดิฉันและคนพิการคนอื่นๆทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ